อย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งในช่องคิดดีทีวีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ
นี่นะครับเป็นตุ๊กตานะครับมันดีเจได้มาจากโรงหนังนะครับแล้วผมน้องดีเจจะพาอาบน้ำดูจะเอามาอาบน้ำด้วยครับ น้องดีเจต้องอาบน้ำก่อนนะครับ
อ๋อ
โอเค
ดีเจชอบตัวไหนระหว่างบัมเบิ้ลบีกับออปติมัส
ชอบออปติมัส
อืม เหรอ
เอาบบีเอาให้เฟิร์สไหม
ไม่เอา
เอาให้เฟิร์สไปเถอะ นี่ครับ มัน นี่ครับมันช่วยบัมเบิ้ลบีได้แล้ว แล้วก็มันมีตัวร้าย มันดูฟูเออชิง โลโลที่ ฉันจะชีดโคแก ต่อยแล้วบอกแกต่อย อ่า อืม ยกมันมันโดนเลยโลจู ขอคุณเงินด้วย ก็มัน ชิง โอ้โอ้ท่อนออปติมัส โคเป็นตัวดีแล้ว ตูม โอ้ โค เดี๋ยวน้องดีเจต้อง รีบอาบน้ำไปโรงเรียนก่อนนะครับบ๊ายบาย